สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ วันนี้ออกมาเดินทาง สนามกอล์ฟเนาะค่ะ เปลี่ยนสถานที่บ้างเนาะค่ะ <laughs> อุ้ย ต้นตะแบกนี่สวยสวยดอกงามๆจ้ะ วันนี้เราเปลี่ยนเส้นทางนะคะ มาทางสนามกอล์ฟเนาะจ้า พาพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศ แต่วันนี้ตอนเช้าร้อนร้อนหลังจากที่ฝนตกนะคะ 3-4 วันเนาะค่ะฝนตก นี่จ้า เจอต้นหนึ่งนะคะ คล้ายๆต้นสโหนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ แต่ส่วนตัวนะคะ คิดว่าเป็นต้นสโหนแหละค่ะ แต่ไม่กล้าเก็บดอกแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเหลืองๆนะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าใช่จะได้เก็บเนาะจ้า <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า เฟนตัดหญ้าเสร็จพอดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บมะเขือเทศแล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ ไปดูหลังบ้านว่าเฟนตัดหญ้าเสร็จหรือยังนะคะ ไปดูหลังบ้านกันนะจ๊ะ เฟนตัดหญ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมากวาด หลังบ้านกันนะคะ มากวาดที่เรานั่งเล่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาดูมะเขือเทศแล้วก็จะมาเก็บมะเขือเทศด้วยจ้า มะเขือเทศของเรา อุ้ยเดี๋ยวไปเอาอะไรมาใส่ก่อนนะจ๊ะ มาเก็บมะเขือเทศกันจ้า หลังจากที่เราไปเดินมานะคะ มาดูมะเขือเทศนะคะ อันนี้ทานแล้วอร่อยมากค่ะ มันกรอบๆเนาะค่ะ ลูกเล็กๆนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่กับสลัด อุ้ย กรอบอร่อยเลยค่ะ กินกับน้ำสลัดเนาะจ้ะ แต่แฟนเขาเอากินกับเกลือนะคะ <laughs> เขาจิ้มเกลือเนาะค่ะ นี่จ้าเรามาเก็บกันเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ สุกพร้อมกัน อุ้ยร่วงลูกนี้ก็ร่วง รีบเก็บนะคะ เดี๋ยวกระต่ายจะมากินเหมือนมะเขือเทศลูกใหญ่นะจ๊ะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ บางลูกก็ร่วงนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บก่อน สวยมากค่ะ สวยๆอุ้ย สะออนแท้จ้ะสะออนมาก เดี๋ยวเก็บต่อนะจ๊ะ นี่นะคะที่เราเก็บได้เนาะค่ะวันนี้มะเขือเทศของเรานะคะอุ้ยดูสิคะ งามมาก อันนี้ต้นอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ ลูกมันจะเรียวๆเนาะค่ะ ลูกจะใหญ่ๆเนาะจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นลูกกลมๆนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยกรอบๆค่ะ กินกับสลัดเนาะค่ะ เราได้พริกมาด้วยนะคะเก็บพริกใหญ่มานะคะ หลังบ้านพอแฟนตัดหญ้าเสร็จนะคะ ยุงเยอะเยอะค่ะ เรามาดูพริกของเรานะคะอุ้ยดูสิคะ สงสัยงวดนี้จะได้ขายแน่ๆเลยจ้า <laughs> เยอะนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นพริกจินดาเนาะค่ะ นี่ค่ะ พริกจินดาจ้า เดี๋ยวเราจะมา ถอน อันนี้เราแฟนๆบอกว่า จะถอนอีกสัก 3-4 วันค่อยถอนนะคะ นี่จ้า ถอนเสร็จเราก็จะมาปรุงดินอีกรอบหนึ่งนะคะ ปรุงดินแล้วก็พรวนดินไว้เนาะจ้ะเราจะปลูกแฟนบอกว่าจะปลูกข้าวโพดนะคะ ตรงนี้เนาะจ้ะแปลงนี้นะจ้ะ ส่วนแปลงนี้ที่เราถอน แตงกวาออกนะคะ เราจะมาปลูกมันเทศนะคะ นี่จ้า จะมาดูผลผลิตของเรานะคะ ว่าเรา จะได้กิน แต่แฟนบอกว่าถ้าปลูกมันเทศอีกนานค่ะกว่าจะได้กินเนาะค่ะ ตอนนี้เรากำลังสั่ง ต้นของมะเขือเทศเนาะมันเทศเนาะค่ะ มาปลูกจ้ะ นี่จ้ามะเขือเทศของเราต้นนี้ก็ จะหมดแล้วนะคะ หมดผลผลิตแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราได้ถอนออกนะคะ สวนหลังบ้านของเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่จ้า ดอกไม้ต้นไม้ของเราที่ปลูกไว้เนาะค่ะ นี่จ้า ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะ พี่ป้าน้าอาจ้าที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า